ถ้าผมไม่ทุจริตสักอย่างใครจะทำอ่ะ
อืมอืมอืม
ใครจะกล้าล่ะ
อืม
เพราะข้าราชการวันนี้เขาก็กลัวการทำงานแบบนี้
แต่นายกรู้เหรอว่ารัฐมนตรีบางคนไม่ไปมีเรื่องคอร์รัปชัน
อ้าวนี่ผมบอกแล้วไงว่าอยู่ต้องรับผิดชอบของอยู่นะแต่ก็ตอนเขาทำมาเนี่ยมันครบทุกอย่าง
เออ อืม
ฮะทั้งสภาพัฒน์ทั้งสำนักงบประมาณให้เขาตรวจสอบหมดแล้ว
ตรวจสอบเป็นขั้นเป็นตอน อืม
แต่ถ้าไม่ได้เขาจะส่งกลับไปแล้วทำมาใหม่
แล้วนายกรู้ทันเหรอเพราะว่านักการเมืองนี่เขามีวิธีการซ่อนเร้นหลบเลี่ยง
อ้าว คือ มันจับมันก็ต้องรู้หมดแหละมันต้องรู้ว่าทำแล้วมันจะได้อะไรอ่ะที่ทำมาเนี่ยโครงการเนี่ยมันตอบคำถามได้ไหมมันได้อะไร
หลอกลวง อืม
ประชาชนได้อะไรประเทศชาติได้อะไรถ้ามันตอบคำถามนี้ได้ก็โอเคทำมาแต่ทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย
อื ม อืมอืม
ผมก็ใช้วิธีนี้
อืม
ตอนแรกผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะแต่ผมต้องพัฒนาตัวเองให้เร็วขึ้น
อืม เพราะว่าในช่วง8 ปีที่ท่านอยู่มาตลอดเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะเทคโนโลยีนี่มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะตอนที่ท่านเข้ามาใหม่กับตอนนี้คนละเรื่องเลยนะครับอืม
คนละเรื่องเพราะฉะนั้นมันต้องเตรียมคนรุ่นใหม่ตรงนี้คือต้องคิดแบบกระบวนการผมถึงบอกว่าเด็กต้องเรียนรู้ในเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
เรื่องของการใช้ ดิจิตอลให้มากยิ่งขึ้นเพราะต่อไปวันหน้าเนี่ยโลกมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ อืมอืม
ไม่ใช่แบบนี้นะ
ครับ
ผมเท่าที่ศึกษามาโลกมันจะเปลี่ยนไปหมดอ่ะมันจะใช้
ครับ
AI เข้ามามันจะใช้เรื่องดิจิตอลเข้ามาเพราะฉะนั้นการควบคุมทุกอย่างมันจะอัตโนมัติไปหมดไง
อื ม ครับ
เอ้ยเราต้องเตรียมคนให้รู้ตรงนี้นะ
แล้วตัวลุงตู่เอง ทันแค่ไหนเรื่องเทคโนโลยีใหม่
คือทันเหรอผมทันในการบริหารแต่ผมไม่ใช่ผมจะต้องทำเองงี้
ทัน เออ ใช่ใช่ไม่ต้อง
ผมมีคนทำอยู่แล้ว
ครับครับอืม
ผมก็ถามเขาไอ้นี่ยังไงนี่ยังไงไงแล้วอยู่จะทำไงถ้าทำเข้ามาแล้วตอบรับว่าอย่างนี้
อืม อืม อืม
ผมรับได้ก็นะโอเค
อืม ครับอืม
คือ ไม่มีใครเก่งทั้งหมดทุกอย่างในโลกนี้หรอกไม่ได้หรอก
ถูกต้องครับครับอืม
มันก็ตายเดี๋ยวโลกหัวตายดิ ใช่ไหมการแก้ปัญหาความยากจน
ครับ
ใช่ไหมการให้ดูแลประชาชนก็วันนี้ก็ บัตรสวัสดิการประชารัฐไง
ครับ
บัตรสวัสดิการนะวันนี้
บัตรลุงตู่
บัตรลุงตู่เขาเรียกบัตรลุงตู่
ครับ
มาเราก็จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมแต่การเพิ่มมากขึ้นต้องไม่เป็นภาระกับรัฐบาลต้องไปปรับตรงไหนสักอย่างมาตรงนี้
อืม ครับ ครับ
นะปรับให้มันรวบรวมมาได้ให้มันจ่ายให้ได้1,000ทำนองนี้
ผมต้องเก่งกว่าคนอื่นนะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่คน
อืม
บ้าบอคอแตกแบบนั้นจริง
เออเออ
ผมไม่ใช่คนแบบแมวมองตัวเองไม่วิเศษเลิศเลอผมไม่ใช่เทวดาเลยนะ
ครับ
แต่ผมอาศัยความขยันของผม
อ่า
ความอดทนของผมในการทำงาน
อืม
และให้เกียรติคน
เราอาจจะไม่เก่งที่สุดแต่เราขยันที่สุด
อย่าใช้คำว่าที่สุดหลายคนอาจจะขยันมากกว่าเขาจะมีโอกาสไง
อ่ามากกว่า
แต่เขาขยันพูดอะไรใหม่ๆที่มันล่องลอยในอากาศเนี่ยมันจับต้องไม่ได้นั่นเขาเรียกว่านั่นขยันอีกแบบ
อ่า ใช่ครับ ครับอืม เออครับ
นะเป็นอันตรายกับบ้านเมืองของเรา
แล้วคนละครึ่งก็จะมีภาคสอง
คนละครึ่งคนละครึ่งมันเพราะอะไรมันรายได้น้อยพวกค้าขายทั่วไป
ครับ
ร้านค้ารถเข็นรถเข็นได้หมดไง
อืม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 
อุ้ยไทยมันตั้งนานแล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนนี่สงสัยไปว่า คนก็ไม่โอ้มันยุ่งยากยุ่งยากนี้กดกันปอกแล้วหมดอะ
ครับ
คนแก่คนเฒ่ากดไปหมดแล้วแต่ก่อนจ้างคนกด ผมเห็นอยู่ไปเข้าคิวแจกกันให้ลูกหลานไปจับ
ใช่ เออฮะ
500ก็ได้ไม่ครบหรอกวันนี้เห็นกดกันจังเลยคนแก่คนเฒ่าเป็นหมด
กาวเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเก่งขึ้นคนแก่
นี่คือการเรียนรู้ไง
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมทำมาผมคิดว่า ไอ้เขาลองใช้นะจะโดนว่าโดนอะไรก็ทนไปหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันก็มาเองปรากฏว่าวันนี้
อืมอืม
เมื่อไหร่จะมาทีเนี่ย
อืมอืม
วันนี้หลายวันมาแล้วแล้วยังไม่มา
อืมอ๋ออ๋อ
เอ้ยทำไมมาน้อยน้อยนะอยากได้มากกว่านี้อีก
เอออ๋อ เออ
นี่คือการสร้างความคุ้นเคยในการใช้ออนไลน์ของเราวันนี้ดีใจมันไปได้
อืมอืม อืม
ให้สมกับที่เราทำกายภาพเรื่องของดิจิทัลไปมากพอสมควร
ครับ ครับฉะนั้นถ้าบอกว่าลุงตู่เที่ยวบอกที่ว่า8
มันเกิดประโยชน์
ปีที่ผ่านมาผลงานที่ภูมิใจที่บอกว่าเป็นชิ้นโบแดงของตัวเองมีอะไรบ้าง
หนึ่งความการ อะไรโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพก็รู้อยู่แล้วถนนสะพานมอเตอร์เวย์
ครับ อืม
รถไฟรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงซึ่งกำลังอยู่บางอย่างก็ต้องทำอยู่
อืม ครับ
ยังไม่เสร็จ
ครับ
แต่มันทยอยเสร็จ
อืม
รถไฟฟ้า10 กว่าสายอ่ะ
อืม
ซึ่งมันมากกว่าที่อื่นเขาทำอยู่แล้วล่ะในช่วงที่ผ่านมาทั้งที่เงินมันก็3
อืม
ล้านล้านเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าถามว่าบอกผมกู้อ่ะ
ครับ
ก็ต้องกู้มาทำอะไรอ่ะ
ครับ
กู้หนึ่งก็คือกู้ส่วนหนึ่งเขามีทุกปีมันกู้อยู่แล้วเพราะมันตั้งงบประมาณขาดทุนขาดดุลใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่วันนี้มันดันโทษมันไปเจอโควิดเข้าไปด้วยไง
อืมใช่
โควิดนี่คือแจกได้เพราะว่าเยียวยาได้เท่าๆกันทั้งหมด
อืม อืม
ถูกไหมและให้คนครบทั้งหมดได้แต่ถ้าใช้ยาปกติให้ทุกคนมันไม่ได้เพราะระบบการเงินเขาไม่ยอมรับกัน
ครับ อืม ครับ
ต่างประเทศองค์การระหว่างประเทศเรื่องการเงินเขาไม่ยอมรับกู้มาแล้วแจกเนี่ยเขาไม่ให้
อืม ครับครับ
ไม่ควรทำในโลกปัจจุบันคือไม่ใช่เราเก่งคนเดียว
อืม ครับ
มันต้องเอาหาคนเก่งมาอยู่รอบ
เป็นทีม
เป็นทีมงานเนี่ยก็ได้อย่างทีมเศรษฐกิจทีมอะไรก็ได้มาเยอะแยะไปหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยช่วยผมหมดอ่ะ
อืม ครับ ครับ
ผมเก่งคนเดียวได้ไงล่ะการประชุมทุกครั้ง
เรื่องซาอุนี่เรื่องซาอุนี่
โอ้ย มันเป็นปัญหามา32 ปี
ใช่ครับ
แล้วถือว่าผมก็โชคดี
ผมทำข่าวเรื่องซาอุกับไทยมา30 กว่าปีตั้งแต่ตอนแรกเลย
นะมีปัญหากันเยอะยาวนาน
แล้วก็ คราวนี้เนี่ย ทำไมถึงทำสำเร็จได้
มันอาจ จะเป็นโชคชะตาก็ได้นะ
ครับ
ที่ผมได้มีโอกาสพบกับ เจ้าชายนะเจ้าชายที่ญี่ปุ่นผมจำได้
ใช่ใช่ อืม
ก็ต่างคนแต่ก็มองกันไปประชุมที่ญี่ปุ่น
MBS นะฮะ
แล้วก็ไปเจอกันถ้าก็
ครับ
ทรงยืนอยู่โน้นผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ต่างคนต่างก็มองใครเป็นใครเนี่ยผมก็สงสัยว่าท่านเป็นใครท่านคงสงสัยว่าผมเป็นใครเหมือนกัน
ครับ อืม <laughs> ใช่
พอต่างคนต่างถามกันไว้เรียบร้อยพอรู้ว่าผมเป็นซาอุ
ครับ
แล้วเอ้ยท่านเป็นซาอุผมเป็นนายกไทย
ครับ
อ่ะก็เริ่มไป